มาเลยครับเรามาดูกันว่าครับ เริ่มเปิดหัวไปวันที่ยี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลยครับกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบมาเลยครับ อ่าเปิดหัวไปแต่วันที่ยี่สิบไล่เง่าเลยนะครับเนาะมีไล่เง่าตบท้ายด้วยรัฐบาลไทยเลยครับเนาะ อืมตบท้ายด้วยรัฐบาลไทยครับ แปดสามเจ็ดสามเจ็ดแปดสามแปดเจ็ดครับผม มานะครับ กับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับ กันแปดหนึ่งสามสามสามหนึ่งครับผมชอบก็ จัดขัดก็ผ่านกันนะครับ ท่านที่ขอเบอร์โทรท่านที่ขอเบอร์โทรก็อยู่นี่นะครับ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์หก หนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ด สามห้าครับท่านที่ขอเบอร์โทรครับผมเอา นะครับผู้ที่ขอเบอร์โทรนะครับเนาะอ่านี่นะครับ บอกไปเรียบร้อยแล้วครับ อืมเอา เป็นลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบครับเปิดหัววันที่ยี่สิบไปเลยครับวันนี้ครับอ่าอันนั้นเป็นรัฐบาลไทยครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ อืมชอบแปะกันไปทุกงวดทุกงวดครับออกกันทุกงวดแตกกันทุกงวดกับ รัฐบาลไทยครับผม มาดูวันที่ยี่สิบของแมวน้อยครับหนึ่งเบื้องของออดงนะเพื่อนครับ ทีนี้มาดูของแมวน้อยบ้างครับว่ามีอะไรครับผมครับ เปิดหัวไปกับวันที่ยี่สิบเลยครับแมวน้อยแมวน้อยครับผมมาแล้วมาแล้วครับ ที่ยี่สิบทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ดลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีครับลาวสามัคคีอย่าลืมลาวสามัคคีอย่าลืมเข้าดีเข้าจังเป็นลาวสามัคคีครับ อ่าเข้าเน้นเข้าเนื้อเป็นลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับเข้า จบจบจำจำเข้าได้ดีๆครับเป็น ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แปดห้าเก้าห้าเก้าแปดห้าแปดเก้าครับผมกับแมวน้อยครับตัวกันหกห้าสามห้า สามหก กับแมวน้อยนี่อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอยากให้ติดตามทาง YouTube Facebook ครับจะได้เห็นทุกตัวทุกตัวที่อาจารย์เอาออกไปให้ครับนี่ครับเอา นี่แหละครับของอรุณเพลินใหม่แล้วครับสามแปดเจ็ดสามเจ็ด อ่าแปดสามครับแปดสามเจ็ด แปดครับอ่าเจ็ดแปดเจ็ดครับ ตัวกัน แปดหนึ่งสามสาม แล้วก็ สามหนึ่งครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับเอา มาแล้วครับอืม วันที่ยี่สิบเอ็ดครับบัตรดูกันวันที่ยี่สิบเอ็ดวันพรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดไล่ยาวเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับหนึ่งเอ้ยศูนย์หนึ่งหกสี่ศูนย์หนึ่งหกสี่ครับหกสี่ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งครับผมมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งหกศูนย์สี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเนี่ย ดูเลยนะครับดูเลยนะครับ ก็จัดขัดก็ผ่านครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมอ่ะมาดูวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกครับรอบหนึ่งครับ อ่าที่ยี่สิบเอ็ดครับ ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วมาแล้วครับผมนี่ครับอ่ะ อะไรครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม อ่า สองหนึ่ง ทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ครับมาแล้วมาแล้วครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เออวันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับ ฮานอยมารวมลาสตาลาสามัคคีครับอย่าลืมนะครับ โอ้ อ๋อดู ดูเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับวัน ที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเอาไปดูครับไปดูวันที่ยี่สิบสองบ้าง วันที่ยี่สิบสองนี่มีลาวพัฒนาอีกแล้วครับอีกแล้วครับโอ้มีครับ แปดสามศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์ แปดสาม แปดศูนย์ครับผมมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับอ่า สองสามห้าศูนย์สามสามครับวันที่ยี่สิบสองมาแล้ว อืม วันที่ยี่สิบสองมาแล้วครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ยี่สิบสองกับลาวพัฒนาลาวสตาร์หน่อยมันลมลาวสามัคคีหน่อยพัฒนาหน่อยสามัคคี มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับภูมิ แมวมือหนึ่งก็ไปเหรียญทั้งคุณเนาะพ่อบุญ แมวมือหนึ่งมันลงไปเหรียญทั้งไตผมเห็นอยู่ที่ลงไปนั่นขันแลนยาวๆลงไปน้ำก้นกันยัวๆลงไปไหม เออคือไปสั่นคือผมมาเหรียญอยู่ทั้งพี่น้ำพอคือมัน เออมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมวันที่ กับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองครับผม สามศูนย์สามสาม ศูนย์แปดสองสาม ศูนย์ สามแปดศูนย์แปดศูนย์ห้าครับอย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบสองครับผมมาแล้วมาแล้วครับ อืม อ่าครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับอ่ะ ไปดูอีกครับวันอะไรเอ่ยที่นี่ครับ วันที่ยี่สิบสองของอดงนาผืนครับมาเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับ กับวันที่ยี่สิบสองของอดงนาผืนครับ นี่ครับมาเลยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบสองครับอย่าลืมนะครับ มาแล้วมาแล้วครับผมห้าสองเก้าสองเก้าห้าสอง ห้าเก้าครับผม ตัวกันหกสองสองสองหกสี่ครับผมกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน กันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบ่ได้ว่ากันครับทุกทุกคนครับผม มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสองกับลาวพัฒนาครับผม เราไปดูวันที่ยี่สิบสามครับนะจะมาดูรัฐบาลครับอ่ายี่สิบสามโอ้มันยี่สิบสาม หลงครับหลงครับอ่าถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่ได้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสามครับมันหลงครับมันหลงจริงครับเอา มาแล้วครับวันที่ยี่สิบสามครับแปดสามหกศูนย์แปดสามหกศูนย์เลขสา เลขสี่ตัวครับผม อ่าแปดสามหกศูนย์หกศูนย์แปดสามหกสามหกครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับแปดหกศูนย์แปดศูนย์สามครับมาแล้วมาแล้วครับ อืม มาแล้วครับนี่มาอีกแล้วครับ วันที่ยี่สิบสามครับเลขสี่ตัวเหมือนเดิมครับแล้วจะลงแล้วครับ อ่ามาแล้วครับวันที่ยี่สิบสามทับสิบเอ็ดทับภูเก็ตวันที่ยี่สิบสามทับสิบเอ็ดทับภูเก็ตลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีน้อยพัฒนามาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะ นะครับนะครับผมนี่ครับเอา สามเก้าสี่สี่สามเก้าสี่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 เก้าสี่สามเก้าตัวกันมีสามสี่ สามเก้าแปดเก้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม แล้วเรามาดูครับดูรัฐบาลทักหนึ่งนาทีครับอ่ะดูรัฐบาลกันครับผมเที่ยวนี้ครับ มาแล้วครับรัฐบาลออรงเพลินมีอะไรกันบ้างครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับกับรัฐบาลครับรัฐบาลครับ อืม เน้นไปสี่ห้าครับ เน้นไปสี่ห้าหก ห้า หกครับห้าหกห้าเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เลขธูป ย่าแม่ย่ามอนแม่ย่ามอนครับเจ็ด ห้าสองห้าสอง เจ็ด ห้าเน้นเจ็ดห้าวิ่งห้าทั้งวิ่งห้าทั้งชุดล่างชุดสองชุดแรกชุดสองครับ อืมครับเอา เจ็ดสองห้าเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผม